สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้านายจตุพรพรหมพันธ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ดังนี้ครับ จตุพรประเมินโพลด้วยหลักวิทยาศาสตร์การเมือง มั่นใจเพื่อไทยประกาศคำโต สามร้อยสิบ เสียงเป็นไปไม่ได้ เชื่ออย่างเก่ง ได้ใกล้เคียง สองร้อยห้าสิบ เสียง ขาดอีกร่วมร้อย ไปปิดสวิตช์สวหนุนโหวตเลือกนายก คาดทักษิณตัวแปรชี้ ยิ่งพูดยิ่งฉุดเสียง ยิ่งดันประยุทธ์ฟื้น กังขาสปีชเศรษฐา ก่อจินตนาการนำไปสู่เกมทำลายล้างครั้งใหม่ นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประกาศไทยต้องมาก่อน ตอนเป็นไปไม่ได้ โดยตอกย้ำถึงนิด้าโพลสำรวจความคิดเห็นทางการเมือง ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้เสียงนำเป็นอันดับหนึ่ง หากแปรกลับเป็นคะแนนแล้วอยู่ในระดับ สองร้อยห้าสิบ เสียง ยังห่างไกลกับเสียงแลนสไลด์ สามร้อยสิบ เสียง ดังนั้น การประกาศตั้งรัฐบาลพรรคเดียวจึงยากที่จะเป็นไปได้ เมื่ออธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์การเมือง นายจตุพรกล่าวถึงนิด้าโพลสำรวจความนิยมเลือกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจากพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งว่า ถ้าคำนวณเสียงตามโพลแล้ว เพื่อไทยจะได้สสเขต และบัญชีรายชื่อใกล้เคียง สองร้อยห้าสิบ เสียง ซึ่งยังห่างไกลจากเป้าหมาย สามร้อยสิบ เสียงมาก ดังนั้นจึงต้องหาอีกประมาณ หกสิบ เสียง จึงมาเติมได้ตามต้องการแลนสไลด์ สามร้อยสิบ เสียง และยังต้องหาอีก หกสิบหก เสียง เพื่อไปปิดสวิตช์สวและโหวตผ่านไปได้เป็นนายกรัฐมนตรี สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง อย่างไรก็ตาม เมื่อประเมินตามโพลเบื้องต้นแล้ว หากเพื่อไทยลากเสียงให้ได้จำนวนมากขึ้นไปอีก โอกาสพรรคก้าวไกลและพรรคไทยสร้างไทยจะสูญหาย หรือแทบไม่ได้รับเลือกตั้งเลย ซึ่งการสร้างตลาดการเมืองของเพื่อไทยถนัดเล่นอย่างชำนาญการมาก แต่ในโลกความเป็นจริงยังย้อนแย้งกับคำประกาศในตลาดการเมืองที่หาเสียงไว้โดยสิ้นเชิง อีกทั้งเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่มีประเพณีให้เสียงอันดับหนึ่งได้ตั้งรัฐบาล แต่จะยึดหลักการ รวบรวมเสียงให้ได้มากเกินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงก็ตั้งรัฐบาลได้ เพราะกติกาเสียงมากที่สุดตั้งรัฐบาลก่อนนั้นถูกทำลายลงไปแล้ว ตั้งแต่การตั้งรัฐบาลเมื่อปี สองห้าหกสอง ความคืบหน้าล่าสุด ชาวระยองหมื่นคน แห่ฟังพรรคเพื่อไทยปราศัย ลั่นต้องแลนสไลด์แล้ว เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคเพื่อไทยได้จุดเวทีปราศัยที่บริเวณลานข้างขนส่งแห่งใหม่จังหวัดระยอง ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย อดิศรเพียงเกต โฆษกผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช และว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดระยองทั้งห้าเขต ประกอบด้วย หนึ่ง นายพเนตร วงไพศาล เขตสอง นายพีระเดช อมรสุคน เขตสาม นายชัยนรงค์ สันทัศน์ณโชค เขตสี่ นายวิเชียร สุขเกิด และเขตห้า นายวิชัย ล้ำสุทธิ โดยมีประชาชนระยองกว่า หนึ่งหมื่น คน ใส่เสื้อสีแดงจนแดงฉานไปทั้งพื้นที่มารอฟังการปราศัย นายแพทย์ชลน่านได้กล่าวปราศัยเป็นคนแรก โดยกล่าวขอบคุณพี่น้องชาวระยองที่เดินทางมาต้อนรับ พร้อมแนะนำว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดระยองทั้งห้าเขตเลือกตั้ง พร้อมฝากให้ชาวระยองช่วยกันให้พรรคเพื่อไทยแลนสไลด์ที่จังหวัดระยอง คิวต่อมาคือนายเศรษฐาได้ขึ้นปราศัยท่ามกลางเสียงตะโกนนายกดังลั่นจึงกล่าวขอบคุณชาวระยองที่ให้การต้อนรับครอบครัวเพื่อไทยอย่างหนาแน่น พร้อมประกาศนโยบายเรื่องการกวาดล้างยาเสพติด แก้ไขปัญหาในทุกด้าน พร้อมเผยนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยกำหนดให้ประชาชนที่มีบัตรประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป จะเปิดกระเป๋าดิจิตอลให้แล้วโอนเงินจำนวนหนึ่งไปให้สามารถใช้ได้ถึง หก เดือนแต่มีกฎว่าต้องใช้ภายในพื้นที่ตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนสร้างความพอใจให้กับประชาชนชาวระยองที่เข้ามาฟังการปราศัยโห่ร้องเสียงดังกระหึ่ม ต่อมานายณัฐวุฒิได้ขึ้นปราศัยโดยกล่าวว่าการปราศัยในจังหวัดระยองครั้งนี้เป็นการปราศัยที่มีคนมารับฟังมากที่สุดพร้อมขอให้เลือกเพื่อไทยทั้งแบบเขตและตัวบุคคลก่อนจะโทรศัพท์โฟนอินถึงอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเสียงโห่ร้องต้อนรับดังกระหึ่มความคืบหน้าจับตาวิษณุถกกกตยี่สิบมีนาคมติวเข้มการทำงานหลังยุบสภาหารือไทม์ไลน์การเลือกตั้ง สิบเก้ามีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าจะมีการหารือกับนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
และคณะในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงแนวการปฏิบัติของข้าราชการ ภายหลังนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาคาดว่าจะเป็นการเน้นย้ำให้ข้าราชการวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้ง และให้หน่วยงานของรัฐสนับสนุนภารกิจการจัดการเลือกตั้งขณะที่คณะรัฐมนตรียังคงสามารถประชุมและบริหารราชการแผ่นดินได้ตามปกติ โดยการปฏิบัติจะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกแปด ที่กำหนดเงื่อนไขการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติงานหรือโครงการ หรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป เว้นแต่ที่กำหนดไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปี สอง ไม่แต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ หรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ หรือให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือพ้นจากตำแหน่ง หรือให้ผู้อื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทน เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน สาม ไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน สี่ ไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใดอันอาจมีผลต่อการเลือกตั้ง และไม่กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด นอกจากนี้ จะมีการหารือถึงไทม์ไลน์การเลือกตั้ง ซึ่งตามแผนงานที่กกต.วางไว้นั้น เมื่อประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้ว คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม กกต.จะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เพื่อกำหนดวันเลือกตั้ง ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะกำหนดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เป็นวันเลือกตั้ง และจะเปิดสมัครรับเลือกตั้ง สส วันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน โดยจะรับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งก่อน ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดกำหนด และเริ่มรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ รวมถึงส่งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น ในวันที่ สี่ เมษายน เนื่องจากการรับสมัครสสบัญชีรายชื่อ พรรคการเมืองจะต้องมีหลักฐานแสดงว่า มีผู้สมัครในระบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้ว ขณะที่งบประมาณการจัดการเลือกตั้งครม.อนุมัติเงินรวม ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนของค่าใช้จ่ายในภารกิจที่สำนักงานกกต.ดำเนินการ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนั้น สำนักงานงบประมาณได้จัดสรร ให้ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านบาท คิดเป็นร้อยละแปดสิบ จากวงเงินที่ขอไป ส่วนงบประมาณของหน่วยงานสนับสนุนทางสำนักงานงบประมาณจะมีการจัดสรรตรงไปยังหน่วยงานดังกล่าว ส่วนปัญหาการฟ้องร้องต่อศาลปกครองเรื่องการแบ่งเขตการเลือกตั้ง กกต.ได้ยืนยันแล้วว่า ดำเนินการถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด และมาตรา สิบเจ็ด พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้ง สส สองห้าหกหนึ่ง กำหนดมิให้นำมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยศาลปกครองและวิธีการพิจารณาคดี ปกครองมาบังคับใช้กับการฟ้องร้องคดี